สำหรับท่านใดที่สนใจชุด DIY คาร์บอนยีสต์สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ ของผมใช้เป็นฝาอย่างดีนะครับ ไม่แตกง่ายไม่ระเบิดนะครับ ถ้าเป็นฝาแบบขวามือในรูปนี้เนี่ยอันตรายนะครับควรหลีกเลี่ยง ไม่ว่าจะซื้อที่ไหนก็ตามควรใช้แบบซ้ายมือแทนนะครับจำไว้แบบซ้ายมือนะครับ ที่ไหนก็ได้แหละ แต่ถ้าไม่รู้จะซื้อที่ไหน ซื้อที่ผมมีขายครับใต้คลิป ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการสอนใช้งานชุด DIY คาร์บอนยีสต์นะครับ ใช้งานอย่างไรต้องเตรียมอะไรบ้าง มาชมกันเลยครับ โดยชุด DIY เนี่ยครับผมประกอบมาให้เกือบจะพร้อมใช้งานแล้ว เหลือแค่เอาไปผสมน้ำตาลใส่ขวดต่อหัวดริฟก็จบแล้วครับ ก่อนจะนำไปใช้งานผมขอรบกวนลูกค้าเช็คแป๊บนึงนะครับว่าผมได้ต่อวาล์วกันย้อนได้เหมือนแบบในคลิปหรือเปล่านะครับ ดูให้เหมือนแบบในคลิปเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ขอแก้ด้วยนะครับ ภายในชุดจะมีหัวดริฟของ Crazy Stone แล้วก็ยีสต์แถมไปนะครับยีสต์ตัวนี้ผสมได้ 5 รอบครับหรือประมาณ 5 เดือนนั่นเอง สิ่งที่ลูกค้าต้องเตรียมเองอย่างแรกก็คือ น้ำตาลทรายแดง 2 เกลือ 3 จะเป็นขวดน้ำอัดลมนะครับ ขนาดประมาณ 1.5 ลิตร หรือ 1.25 ลิตรก็ได้นะครับ คลิปนี้ผมจะไม่เน้นชั่งนะครับ เน้นการกะด้วยสายตาเอามากกว่า คือบางคนก็ไม่มีเครื่องชั่งเนาะ ก็จะลำบากไปอีก ก็เน้นกะเอาแบบที่ผมทำครับ ไม่ต้องเป๊ะมาก เพราะว่าแบบนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วครับผม มาเริ่มที่ขวดแรกนะครับ ขวดน้ำตาล ให้เราใส่น้ำตาลประมาณ1ใน8ของขวดนะครับ หรือว่าประมาณในคลิปเลย คือทุกคนไม่ต้องซีเรียสเรื่องปริมาณนะครับ เอาแบบกะแบบผมเลยนะ ต่อมาขวดที่2จะเป็นขวดเกลือนะครับ ก็แบบในคลิปนะครับผม ใส่เกลือประมาณ1ใน8เหมือนกัน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการเติมน้ำครับผม น้ำที่เราใช้เป็นน้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่นประมาณไหน ก็คืออุ่นประมาณเอานิ้วมือจุ่มไปแล้ว รู้สึกอุ่นๆ พอดีนะครับ ไม่ลวกมือ ใส่ยีสต์เป็นขวดน้ำตาลประมาณปลายช้อนชานะครับ แล้วก็เขย่าครับผม พยายามเขย่าน้ำตาลให้ละลายนะครับ ส่วนน้ำเกลือเนี่ยก็เอาเท่าที่ได้ครับผม ที่เหลือก็แค่ประกอบขวดเข้ากับฝานะครับ โดยที่ว่าขวดน้ำตาลเนี่ยจะต่อเข้ากับฝาที่มีข้อต่อ3ทางสีเขียวนะครับ ส่วนขวดน้ำเกลือเนี่ยจะต่อเข้ากับฝาที่มี วาล์วกันย้อน2อันนะครับ สุดท้ายจริงๆนะครับ ก็ทำการเอาหัวดริฟต่อเข้ากับสาย CO2 ก็จะได้แบบนี้ครับผม ย้ำอีกทีนะครับ ก่อนนำไปใช้ ขอให้ทุกคนดูทิศทางของวาล์วกันย้อนสีแดงนะครับ ว่าเป็นแบบในรูปนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ขอให้แก้ด้วยนะครับ ก็มีแค่นี้ครับผม ตั้งทิ้งไว้ประมาณ1คืนฟองถึงจะออกนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวหรือว่าอยู่ในห้องแอร์เนี่ย ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ซึ่งยีสต์เนี่ยเขาไม่ชอบแสงนะครับ ก็ขอให้ตั้งหลบแดดนิดนึงเนาะ ก็มีแค่นี้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ